สวัสดีนะคะ วันนี้มานั่งริมแม่น้ำนะคะ เพราะว่า จะถ่ายเป็นคลิปไม่มีอะไรถ่ายแล้วอะต้องถ่ายทอดสดสวัสดีหนึ่งคนค่ะ สวัสดีนะคะ ยายหน่อยพามานั่งจิบกาแฟ <coughs> ริมแม่น้ำตอนเช้า มองไม่เห็นนะเนี่ยใครเนี่ย อ๋อพี่ฮาสวัสดีค่ะ สารแนสวัสดีค่ะ สวัสดีสองคนนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ มาดูแม่น้ำค่ะเช้าเช้ามากินกาแฟค่ะพี่ฮามากินกาแฟเป็นยังไงบ้างนะคะ ทางพะเยา อากาศดีไหมคะ หรือว่าอยู่กรุงเทพคะ มองไม่เห็นนะไฟไอ้ตะวันมันแยงตานะคะ จะให้ดูว่าเนี่ยลงไป แม่น้ำแคว คงไม่มีใครอยากเห็นหน้ายายหน่อยหรอกเนาะเดี๋ยวยายหน่อยจะขอเปลี่ยนแล้วก็ขออ่านเอามาเครื่องเดียว มาจากห้องนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะพี่ฮา ใครขับผ่านมาอย่างเอ่ย สารแนสวัสดีนะคะ อันนี้สารแนนี่คือใครเนาะมองหน้าไม่ชัดเลยนะคะ มองหน้าไม่ชัดเลย วิถีบ้าน DIY สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ มานั่งกินกาแฟตรง ริมแม่น้ำแควนะคะ นิดหน่อยมาธุระ เมื่อวานนี้ใครเข้าไปในไลฟ์สดมันจะเป็นแบบหมุน คือมันร้อนจนโทรศัพท์ดับนะคะทุกคน จนโทรศัพท์แจ้งเตือนว่า มันร้อนมาก อันนี้ถือเอานะ <laughs> กำลังมองหาว่าเราจะใช้อะไรตั้งดีแต่ถ้วยกาแฟมันก็ร้อนเนี่ย ไม่ได้ถือขากล้องออกมาจาก ป้าเทาสวัสดีค่ะป้าเทา ป้าเทาสวัสดีนะคะ วันนี้ป้าเทาทำงานไหมหรือว่าอยู่บ้านหรือว่าไปขึ้นเวร ต้องไปขึ้นเวรไหมเนาะตอนเช้า สวัสดี3 ล้านดวงใจนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่สวยมากๆเลยนะคะ ถ้าเราจะตั้งอย่างเงี้ยได้ไหม ตั้งอย่างนี้นะอุ้ย มันก็จะเปิดเสียง ปรื๊ดเลยนะคะ นี่นะคะ ตั้งอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือจะมองลงไปเนาะเนี่ยค่ะ มองลงไปข้างล่าง มองลงไปข้างล่างเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณสำหรับน้ำนะคะ <laughs> ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ พี่ฮานี่ไม่เห็นกันนานนานแล้วเนาะพี่ฮาเนาะ สบายดีเนาะสวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน สวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์ไทยเราเนาะ สวัสดีค่ะ นี่นายตื่นมาเนี่ยหน่อยมาหากาแฟกินตอนเช้าเช้า ขึ้นไม่นานคิดถึงทุกคนนะคะ ช่วงนี้จะไม่ปล่อยคลิปนะคะ ก็จะมีแต่แบบไลฟ์สด3 นาทีบ้าง5 นาทีบ้างนะคะ เราจะไม่ทำยาว เพื่อให้เป็นคลิปไปเลยนะคะ กับข้าวยังไม่ได้ทำ ขอบคุณสำหรับ หัวใจนะคะ ขอบคุณสำหรับ love 3 love นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ love ก็ กดกากบาทไป love ให้หน่อยนะจ๊ะ เนี่ยมันสวยนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีสถานการณ์แบบนี้เนาะ ที่นี่ก็น่าจะแบบว่าเต็มอ่ะ แต่พอตอนจองก็เต็มอ่ะ หาโรงแรมยาก ยายหน่อยมาทำธุระปกติแล้วยายหน่อยจะไม่ออกเที่ยวหรอก เพราะว่า ยายหน่อยไม่ชอบเที่ยวมันเหนื่อย ยายหน่อยชอบนอนอยู่บ้าน อยู่บ้านทำงานกับบ้านเล่นกับน้องหมาน้องแมวทำกับข้าว ก็เหนื่อยแล้วเนาะ บรรยากาศดีนะเนี่ย ถึงไม่อยู่พัทยาก็มีมะพร้าวให้ดูนะเออ <laughs> มีมะพร้าวดกด้วยนะเออ นี่ ไม่ขึ้นยาวใกล้ลงแล้ว <laughs> ไม่ใกล้ลงแล้ว ถามว่าทำไมมาทำไมออจอเอแจะ <laughs> มาไปอย่างนั้นแหละ มาไปอย่างนั้นแหละนะคะ ถ้าใครผ่านเข้ามาแล้วก็บอกนะคะ ถ้ามันยาวกดข้ามไปเลยนะคะ ถ้ามันยาวกดข้ามไปเลย นี่ ทำไอ้นี่ก่อนมัน